สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่งาน Watch and Jewelry Expo 2022 ที่สยามพารากอนชั้น M และชั้น 1 ครับ ซึ่งงานในวันนี้ครับจะจัดในวันที่ 1 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 24 กรกฎาคม 2565 และที่สำคัญครับตอนนี้ผมอยู่กับแบรนด์นาฬิกาสวิสที่มีชื่อเสียงที่สุดในเรื่องของความเป็น Master of Material นั่นก็คือ Rado วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาอัปเดตกันครับว่าวันนี้จะมีนาฬิการุ่นไหนที่จะ launch แล้วก็เปิดตัวของงานในวันนี้บ้างครับ และตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมก็อยู่กับ Marketing ของแบรนด์ Rado นะครับ สวัสดีคุณแป้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
แป้งสบายดีนะครับนี่
สบายดีค่ะเจอกันอีกแล้ว
ตอนนี้เนี่ย เรียกว่ากระแสของแบรนด์ Rado เนี่ยมาแรงสุดๆในปี 2022 เพราะว่าหลายๆคนนะครับได้รู้จักกับวัสดุที่เรียกว่า
ใช่
High Tech Ceramic นี่เลยนะครับ อยากให้คุณแป้งช่วยเล่าเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าวัสดุที่เป็น High Tech Ceramic เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษยังไงครับ
ค่ะ คุณสมบัติหลักๆนะคะของ High Tech Ceramic เนี่ยหนึ่งเลยนะคะ น้ำหนักเบา
น้ำหนักเบาครับ
ค่ะแล้วก็สองคือทนทานต่อรอยขีดข่วนค่ะ ข้อนี้จะเป็นอะไรที่ทุกคนชอบมาก
โอ้โหทุกคนชอบมาก เรียกว่าซื้อไปปุ๊บเนี่ยไม่ต้องมีปัญหาเรื่องรอยขีดข่วนไม่ต้องไปแปะฟิล์มใดๆทั้งสิ้นเรียกว่าแวววาวตลอดการใช้งาน
ไม่ต้องกังวลเรื่องรอย ค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องรอยขนแมวที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ครับผม
แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ
นี่
ไม่อมอุณหภูมิค่ะ
ไม่อมอุณหภูมิ
อากาศร้อนอย่างประเทศไทย
ครับ
ก็คือไม่รู้สึกเหนอะหนะ
นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเดินทางไปเที่ยวที่ใด อาจจะเป็นอากาศร้อนแบบอียิปต์
ค่ะ
หรือไปท่องหิมะที่สวิตเซอร์แลนด์นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยจะรักษาอุณหภูมิที่เข้ากับอุณหภูมิร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญเขาบอกว่าใครที่แพ้อะไรง่ายเนี่ยเรือนนี้สบายมากๆเลย
ใช่ค่ะ เป็น hypoallergenic นะคะ
นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะใส่อยู่คู่กับเราในการทำกิจกรรมต่างๆ
ก็คือ
ได้ด้วย 3 ข้อนี้ครับทำให้
ต้องค่ะ
Rado เนี่ยได้ชื่อว่าเป็น Master of Material แล้วก็หลายๆคนเนี่ยสนใจมากๆ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ครับเพื่อนๆเราจะมาดูกันว่าในงาน Watch and Jewelry Expo 2022 จะมีเรือนไหนที่เพื่อนๆจะได้เห็นเป็นครั้งแรกในช่อง MARTINPHU บ้างครับ และมาถึงนาฬิกาเรือนแรกครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ แล้วก็เรียกว่าเป็น Hot Item ของแบรนด์ Rado นั่นก็คือรุ่นที่มีชื่อว่า
กัปตันคุก High-Tech Ceramic นะคะ
นี
ซึ่งโมเดลที่เพิ่งเปิดตัวปีนี้ก็คือเรือนที่คุณจ๊อบใส่อยู่ค่ะ กัปตันคุก
่นะครับ
High-Tech Ceramic Diver ค่ะ
ความพิเศษของเรือนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณแป้งครับ
ค่ะก็คือต่อยอดจากเมื่อปีที่แล้วนะคะ เรือนนี้นะคะผ่านการรับรองมาตรฐาน ISO 6425 นะคะ ซึ่ง
นี่
สำหรับนักดำน้ำมืออาชีพเลยค่ะ ก็คือดำน้ำ300
ครับ
เมตรนะคะ แล้วก็
นี่
หน้าปัดเนี่ยแบบทึบเพื่อให้ดูเวลาได้ง่ายขึ้นเมื่อเวลาลงใต้น้ำนะคะ
ครับ นี
แล้วก็ตัว
่
Super Luminova เนี่ยตัวพรายน้ำนะคะจะมีสีที่เข้มขึ้น
ครับ
ค่ะแล้วก็มาพร้อมวันที่นะคะสำหรับลูกค้าบางคนที่ชอบรุ่นกัปตันคุกไฮเทคเซรามิกรุ่นโมเดลที่แล้วจะไม่มีวันที่ค่ะ
นี่ ครับ และแน่นอนว่าตัวเรือนทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็น
พลาสมา
พลาสมาไฮเทคเซรามิกนะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับสีเทาๆแบบนี้แล้วทางด้านหลังเนี่ยได้ข่าวว่าเขามีการสลักเป็นรูปม้าน้ำด้วย
ไฮเทคเซรามิก ค่ะ ใช่ค่ะฝาหลังเนี่ยจะเป็น screw down นะคะแบบทึบซึ่งจากรุ่นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นแบบโชว์กลไก
ครับ ส่วนบานพับแล้วก็ฝาหลังต่างๆเนี่ยยังเป็นวัสดุที่เป็นไทเทเนียม
ไทเทเนียมค่ะ
กระจกก็ยังเป็น sapphire crystal นะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรือนนี้เรียกว่าวัสดุเนี่ยเข้ามาแบบจัดเต็มมากๆและที่สำคัญครับก็ยังสำรองพลังงานยาวนานถึง 80 ชั่วโมง
80 ชั่วโมงค่ะ
มี Nivachron hairspring ที่ป้องกันสนามแม่เหล็กแล้วก็การสั่นสะเทือนอีกด้วย
ค่ะ ค่ะ
และแน่นอนครับว่านาฬิกาเรือนนี้ครับเขายังมีโลโก้ที่เป็นตราสมอเรือซึ่งแปลว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นแบบ automatic นั่นเองครับ
ค่ะ
จริงๆถือว่าเป็นเรือนแรกในวงการที่เป็นวัสดุแบบพลาสมาไฮเทคเซรามิกที่ดำน้ำได้ลึกขนาดนี้ถูกไหมครับคุณแป้ง
ค่ะ ค่ะ อืมถูกค่ะ
นี่เรือนนี้เป็นเรือนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับราคาครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับเรือนนี้
อยู่ที่ 115,900 บาทเท่านั้นค่ะ
115,900 บาทสำหรับรุ่นที่เป็นพลาสมาไฮเทคเซรามิก
ค่ะ
แต่ยังมีอีก4สีด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือสีดำ
สีดำสีเทา
สีเทา มีสีออกฟ้าๆอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งที่เป็น
ค่ะ
Exclusive มากๆนั่นก็คือสีเขียว
ค่ะ สีเขียวมะกอก
สีเขียวนี้จะมีจำหน่ายที่ไหนครับคุณแป้ง
จะมีจำกัดช่องทางจำหน่ายนะคะจะมีแค่ที่สยามพารากอนเซ็นทรัลชิดลมนะคะแล้วก็เมกะบางนาค่ะ
ครับ นี่ แต่ตอนนี้ครับที่สยามพารากอนครับยังมีอีกหนึ่งเรือนนี่นั่นก็คือเรือนนี้นะครับ เรือนนี้จะเป็นสีดำนะครับบอกแล้วว่าของเขาขายดีมากๆ
ค่ะตอนนี้
ตอนนี้เหลืออยู่ 1 เรือนที่สยามพารากอนที่สามารถรับกลับบ้านได้เลยนะครับ
เหลือแค่นี้ ค่ะ
เรือนนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่าวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นไฮเทคเซรามิกสีดำ
ใช่ค่ะสีดำ
คราวนี้อยากให้คุณแป้งช่วยเล่านิดนึงครับว่า 2สีเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงครับ
ค่ะ ค่ะเริ่มตั้งแต่กระบวนการผลิตเลยนะคะอย่างสีดำเนี่ยค่ะเราจะฉีดสีเข้าไปตั้งแต่แรกนะคะ
ครับ อืมครับ
คือไฮเทคเซรามิกของเราเนี่ยไม่ได้เป็นการเคลือบสีเพราะฉะนั้นมันจะเริ่มตั้งแต่การฉีดสีเข้าไปตั้งแต่แรกเริ่มนะคะแล้วก็เอาไปอบที่อุณหภูมิ
ครับ ครับ
10,000 องศาเซลเซียสอันนี้สำหรับสีที่เป็นสีดำนะคะ
ครับผม
แล้วก็สำหรับเรือนที่เป็นพลาสมาไฮเทคเซรามิกนะคะเราจะอบที่เซรามิกสีขาวก่อนนะคะที่อุณหภูมิ 20,000 องศาเซลเซียสจนกระทั่งเขาเปลี่ยนสีกลายเป็นสีโลหะหรือว่าสีพลาสมานั่นเอง
เพราะฉะนั้นครับนี่คือที่สุดนะครับนี่คือ High-Tech Ceramic ที่เรียกว่าล้ำสมัยที่สุดและนี่คือ Plasma High-Tech Ceramic ที่เรียกว่าเป็นอีกขั้นของวงการนาฬิกาจริงๆบอกแล้วว่าแบรนด์ของเขานั้นคือ Master of Material เรือนนี้สนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณแป้ง
115,900 บาทเท่านั้นเอง
115,900 บาทและสำหรับเรือนนี้นะครับเพื่อนๆอยู่ที่ราคา 109,000 กับอีก 300 บาท
ค่ะ
นี่เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบนะครับอยากได้แวะมา CF กันได้เลยที่สาขาสยามพารากอนครับและนอกจากความสวยงามของนาฬิกาของแบรนด์ Rado แล้วนะครับเขาก็ยังใส่ใจรายละเอียดมากๆไปจนถึงดีไซน์ของกล่องซึ่งน่าสนใจมากผมอยากให้เพื่อนๆได้มีโอกาสเห็นกล่องของ Rado ในเวอร์ชันใหม่นะครับนี่นะครับ กล่องของเขานี้นะครับสามารถที่จะพกพาได้สวยงามมากๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่อยู่ในกล่องใหญ่ในลักษณะแบบนี้ได้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะประหยัดพื้นที่ในการเก็บนะครับสามารถที่จะเก็บไว้ในตู้เซฟหรือกระเป๋าเดินทางได้เป็นอีกหนึ่งกิมมิคนะครับที่น่าสนใจมากๆของแบรนด์ Rado ครับคราวนี้นะครับมาถึงนาฬิกาเรือนที่ 2 ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ในปี
ค่ะ
2022 ครับคุณแป้งเป็นนาฬิกาเรือนไหนครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นรุ่นกัปตันคุก Overpole World Timer นะคะ
นี่เป็นรุ่นหนึ่งที่ผมเคยรีวิวเอาไว้แล้วในช่อง MARTINPHU ด้วยนะครับนี่ก็คือเรือนนี้นั่นเองนะครับนี่สวยงามมากๆนะครับ
ค่ะ
นาฬิกาเรือนนี้ต้องบอกว่าเขามาพร้อมกับ packaging
แบบนี้
ที่มีความพิเศษเห็นไหมครับเพื่อนๆเราจะสังเกตว่าเขามาจากซองหนังนะฮะที่มีความสวยงามมากแล้วก็มีสายแถมมาให้นะครับทั้งเป็นสายหนังแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสายที่เป็นสายแบบ stainless steel นี่สวยงามมากๆดีไซน์ก็คือเป็นเมล็ดข้าวนะครับ
เมล็ดข้าวค่ะ
และสายของเขานั้นสามารถที่จะเปลี่ยนได้ง่ายมาก
ใช่ค่ะเป็น Easy Clip นะคะ
นี่ เป็น easy clip นะครับ
สามารถกดที่ spring bar เนี่ยแล้วก็สามารถเปลี่ยนสายได้เลยไม่เกิน1นาทีค่ะ
นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรือนนี้น่ารักมากๆครับขนาดหน้าปัดอยู่ที่37มิลลิเมตรนะครับ
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรือนนี้เนี่ยลูกค้าสั่งจองกันเยอะมากใช่ไหมคุณแป้ง
ใช่ค่ะก็ตอนนี้นะคะ สินค้าเราอาจจะยังไม่พอแต่ว่า
ครับ
ลูกค้าสามารถเข้ามาจองได้ที่สาขาที่สาขาใกล้บ้านนะคะกับพนักงานได้เลยค่ะหรือว่า
นี่
add LINE ก็ได้ค่ะ @RadoThailand นะคะเพื่อทำการสำรองไว้ก่อนได้ค่ะ
ครับ นี่ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะได้นะครับสามารถที่จะมาลงชื่อที่เคาน์เตอร์ของ
ค่ะ
Rado ทุกสาขาหรือเข้าไปที่ LINE แอดของ Rado Thailand ก็ได้
ค่ะ
เป็นเรือนหนึ่งที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากแล้วก็มีความคุ้มค่ามากๆสิ่งที่สำคัญนะครับเพื่อนๆก็คือเรือนนี้เป็น World Timer
ใช่ค่ะ
สามารถดูเวลาได้รอบโลกเลยด้วยการหมุนขอบ bezel แบบนี้
ค่ะ ขอบเบเซล ค่ะ
แน่นอนครับว่าขอบ bezel ของเขานั้นก็ต้องทำมาจาก High-Tech Ceramic อย่างแน่นอนนะครับเรือนนี้ตัวเรือนเป็น
ใช่ค่ะ
Stainless Steel นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ให้ดูทางด้านหลังโชว์กลไกด้วยและที่สำคัญเรือนนี้เนี่ยกลไกของเขาเนี่ยพิเศษกว่าทุกๆเรือนของ Rado ใช่ไหมครับคุณแป้ง
ค่ะ เป็นรุ่นแรกของ Rado นะคะที่ทำเป็นกลไกไขลานค่ะ
นี่เป็นกลไกไขลาน
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ย Rado จะเป็นกลไกแบบ automatic
ออโต้ค่ะ
เรือนนี้เนี่ยเป็นไขลานนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีบอกวันที่ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งเรือนที่น่าสะสมมากๆและทุกเรือนครับมีการ
ใช่ค่ะ
run number ด้วย
ใช่ค่ะ
จะมีหมายเลขนะครับสลักเอาไว้ทางด้านหลังทุกเรือนเลยว่าเรือนที่เพื่อนๆได้รับครอบครองเนี่ยเป็นเรือนที่เท่าไหร่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้นาฬิกาเรือนนี้นะครับสามารถที่จะแวะเข้ามาจองได้ที่สยามพารากอนเลยครับ
ค่ะ Limited เพียง 1,962 เรือนทั่วโลกนะคะ
เพราะฉะนั้นนะครับใครอยากได้เรือนนี้เนี่ยต้องมีการสั่งจองนะครับเพราะเป็น Limited Edition มีเพียงแค่ 1,962 เรือนทั่วโลกเท่านั้น
ทั่วโลกค่ะ
ซึ่งเป็นปีที่เขามีการ launch นาฬิการุ่นกัปตันคุกออกมานั่นเอง เป็นอีกหนึ่งเรือนที่น่าสะสมมากๆครับ และตอนนี้นะครับก็มาถึงนาฬิกาเรือนที่ 3 นะครับซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์มากๆ เพราะนาฬิกาเรือนนี้เพิ่งมาลงที่ช็อปที่สาขาสยามพารากอนเลย
ค่ะ
และช่อง MARTINPHU เป็นช่องแรกในประเทศไทยที่จะมีการ launch นาฬิกาเรือนนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่าอะไรครับคุณแป้ง
กัปตันคุกโคโนกราฟค่ะ
นี่กัปตันคุกโคโนกราฟนะครับนั่นก็คือเรือนนี้นั่นเองนะครับนี่สวยงามมากๆนะครับ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้างครับคุณแป้งครับ
ความพิเศษนะคะก็จะอยู่ที่กลไกโคโนกราฟนะคะสามารถจับเวลาได้ค่ะ
สามารถที่จะจับเวลาได้
ค่ะแล้วก็มาในกลไก caliber ใหม่ล่าสุดของเราค่ะ
นี่
caliber R801 ค่ะ
caliber R801 นะครับสำรองพลังงานได้กี่ชั่วโมงครับเรือนนี้
ค่ะ 59 ชั่วโมงค่ะซึ่งถือว่า
59 ชั่วโมง
เยอะมากๆเลยสำหรับนาฬิกาที่เป็นโคโนกราฟนะคะ
นี่เพราะว่าเขาจะต้องแบ่งพลังงานส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับการจับเวลาด้วยนะครับคราวนี้เรือนนี้นะครับเพื่อนๆนอกจากความสวยงามของการดีไซน์แล้วกล่องของเขายังมีความอลังการมากๆนะครับนี่
ค่ะ นี่เลยค่ะ
เขาจะมาเป็นเซตในลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นเหมือนหีบสมบัตินี่ของกัปตันคุกนะครับนี่ที่เป็นนักสำรวจนะครับเดินทางนี่สวยงามมากแล้วเท่านั้นยังไม่พอครับเขามีสายมาให้
สมบัติ ใช่ค่ะ
ถึง 3แบบนะครับแบบแรกก็คือเป็นแบบ stainless steel แบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วพอเราเปิดออกมาปุ๊บนะครับนี่เราก็จะมีเป็นสายหนัง
ก็จะมี ค่ะแล้วก็สายผ้า
แล้วก็จะเป็นสายผ้าแบบนาโต้ด้วยนะครับเรียกว่าครบเครื่องจริงๆเรือนนี้เนี่ยมาครบเซตแบบนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับคุณแป้ง
อยู่ที่ 122,600 บาทค่ะ
นี่ 122,600 เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเพราะว่าได้ทั้งโคโนกราฟด้วยได้ทั้งสายด้วยแล้วก็
คุ้มมากๆค่ะ
packaging ด้วยที่สำคัญนะครับตอนนี้มาเพียงแค่1เรือนที่สยามพารากอนเท่านั้นใครดูคลิปนี้เสร็จแล้วอยากได้เรียกว่า
รีบมา F เลย
รีบมา CF ด่วนๆเลยนะครับบอกแล้วว่าของ
ค่ะ
Rado เนี่ยของเข้ามาน้อยมากๆครับ และนอกจากนี้นะครับเพื่อนๆในงาน Watch and Jewelry Expo 2022 นะครับทาง Rado นั้นเนี่ยยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับมอบให้ส่วนลดถึง 10% นะครับสำหรับนาฬิกาทุกรุ่นยกเว้นรุ่น Limited Edition ที่เป็น Overpole ครับเท่านั้นยังไม่พอครับ step ที่ 2 เพียงแค่ add LINE ของ @Rado Thailand นะครับยังได้ส่วนลดเพิ่มเติมอีกถึง 500 บาทนะครับและที่สำคัญครับสามารถที่จะผ่อน 0% ได้ยาวนานถึง 10 เดือนและ on top ส่วนลดอีก 3-5% ครับเพียงแค่เข้ามาที่เคาน์เตอร์ของ Rado ครับ เพราะฉะนั้นครับใครที่อยากจะดูนาฬิกาเรือนใหม่นะครับแล้วก็อยากจะสัมผัสประสบการณ์แบบ Master of Material เรียนเชิญทุกท่านมา feel it กันได้ที่เคาน์เตอร์ของสยามพารากอน วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU และคุณแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ